สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องอีพ่ออีแม่ทางบ้านนะครับ พี่น้องทางฝั่งลาวพี่น้องทางต่างแดนน้ำเด้อต่างต่างประเทศน้ำครับ มื้อนี้บ่าวดินมาเลาะเบิงดงนะครับท่ามกลางฝนตกลิ้นครับพี่น้องอยู่ป่าหญ้าแฝก ป่าจิกป่ากุงธรรมชาตินะครับ เป็นเสาร์ของวันที่สิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ หลังจากพากันเคลียร์หน่อไม้แล้วนะครับ บ่าวดินบ่าวบอยนะครับกับพากันมาเลาะนะครับบ่าวโจบ่ได้มานะครับน้องเมฆน้องไอ้บ่ทันมานะครับ ไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้เฮ็ดบ่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ้านน้อยๆสามหลังนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดอกที่แรกแหกที่หมานครับ โอ้โหเห็ดนั่งแหล่ดอกงามเลยพี่น้องครับ ครับ ครับผม บ่าวดินบอยละครับ พอดอกนึงครับ ครับผม ดอกงามเลยครับ โอ้ย ตันๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวดินเห็นนี่แหละครับ ดอกนึงสวยๆเลยครับ สีม่วง สวยๆเลยครับ ได้บ่บ่บอย ดอกงามบ่
มันอยู่เนาะ
โอ
อันฟ้าหญ้าข้างสิอ้าย
้ พี่น้องเบิ่งเนี่ย
ดอกงามๆพี่น้อง
พูดนะ ดอกแบบสวยเลยครับเก็บเก็บบ่าวบอยเก็บ
คนในกระตา
โอ้เพิ่งเข้ามานะครับบ่าวบอยมาแล้วครับ
โอ้ดอกแบบงามเลยพี่หัวดินพุ่นน่ะ
ร่วมกันกะสิ
พุ่นน่ะพี่หัวดิน
ครับผม
ดอกยางงามเลย
มัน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  ผลกระลิ่นครับพี่น้องครับ
ครับ
ดอกนึงครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ยดีดอกหนึ่งพี่น้องลี่ อยู่ในแก่หญ้านี่ครับ เอาสองดอก สองดอกบ้าบอย เห็นสองดอกบ้าบอย กระดอก บ่ใหญ่ปานใด แต่เพิ่นกะ สวยๆดอกสวยๆฮะ พี่น้องเก็บก่อนครับ สมซื้อเห็ดนางแหล่นะครับ มื้อนี้ พากันเคียนหน่อไม้ตอนเช้าแล้วกะ ว่ามาหาเห็ดครับ ไปแกงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับดอกนึงครับ อุ้ย สีม่วงงามๆเลยพี่น้องมึงเนี่ย ครับผม นี่ครับดอกนึงครับ เห็ดนางแหล่งามๆพี่น้องครับ
ของเห็ดครับ
เก็บเห็ดพี่น้องมึงเนี่ยทับอยู่กับขอนนี่ครับนี่ เนี่ย
ไข่ปลาสมดอกงามเลย
ป้าบอย
มึงเลยพี่น้อง ดอกยางงามเลยครับ โอ้ยจะดอกตุ่มๆ
ฝนกระตกลิ้นเนาะบ่บอย มึงเนี่ยครับพี่น้อง ลีอยู่ในกอหญ้าแฝกครับ บานแล้วแต่ก็แข็งๆเลยครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยตุ่มๆสวยๆเลยครับ แกงแซ่บแซ่บได้ครับพี่น้องแหล่นี่ครับ อืมอุ้ยสองดอกครับพี่น้อง นี่ดอกนึงครับ ดอกนี้แข็งๆเลยพี่น้องนี่ดอกนึงครับ สองดอกครับ ครับ โอ้ยสองดอก สองดอกพี่น้องครับ งามเลยครับ ดอกนึงครับพี่น้อง ว้าวว้าว นี่ครับ นี่ครับดอกนึงอู้สองดอกครับพี่น้องครับ สองดอกครับ บานเพอเวอร์ครับ ดอกนึงครับ สองดอกครับ นี่พี่น้องครับ หือขา ขายาวเงาเลยพี่น้อง ครับผม ดอกนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกนึงครับ โอ้โห หลีไต่ใบตองครับพี่น้อง นะครับ อีกดอกนึงครับพี่น้องครับ ครับดอกนึงครับ อีกดอกนึงครับ อู้ดอก บานแล้วแต่ว่ายังแข็งๆอยู่ครับ ครับ ครับผม ดีไต่ใบตองพี่น้อง ครับ โอ้โห ครับผม ฟังผลครับพี่น้อง ได้บ่บ่บอย โอ้นี่ดอกนึงครับพี่น้อง ครับ โอ้ยสีชมพูอมม่วงครับ
เขาเจ้าได้แบบหลาย เจ้าเห็นน้ำกระเจ้าบ่
เห็นอยู่กับบ่ปานใด
อันเขายังเสือดำนั่นเด้
อ๋ออัน แฟนในเพี้ยน
ฮะ
แฟนในเพี้ยนนั่นบ่
เขายังเสือดำนั่นไหม
อืม
เขาได้แบบมีดอกใหญ่
โอ้โหมาบ่อยพี่น้อง <laughs> ไปกันยางไป
ๆนี่ครับผม กระตาบาบอยครับ นี่กระตาพี่ฮอดินครับผมพี่น้อง
โอ้นี่ดอกนึง
พี่ฮอดินครับได้อยู่ครับพี่น้อง
นี่ดอกนึงบ้าบ่อย
ครับ
เกือบเขาเหยียบ
ครับโอ้ดอกบักงามเลย โอ้
ครับ
ดอกงามๆเลยครับ
พอได้แกงแรงครับ พอได้แกงแรงแกงมันเที่ยงแล้ว
งามครับ
บ้าบ่อยเอาเห็ดครับพี่น้อง
ครับผมพี่น้อง ดอกงามๆครับ
เจ้าบ่เห็นน้องบ่าวบอย
ก็ยังบ่เห็น
เจ้าบ่เห็น เจ้าบ่เห็นครับพี่น้อง พี่น้องเพิ่นมาหาเพิ่นบ่เห็น
ฝนลิ่นครับ นะครับฝนลิ่น แซะๆครับ
เห็ดครับพี่น้องเห็ด
บืดบางแน่พี่น้อง ปาดดอกปักงามเลย
งามครับ
อุ้ย
ขา นี่หรือขา
<laughs>
ครับอืมดอกนึงครับพี่น้องครับ ตุ้มๆฝนกระลิ่นครับพี่น้องครับน้อยบ้าบ่อย นี่ครับ นี่ดอกนึงครับ เห็ดข้าวแป้งครับ ข้าวแป้งครับ โอ้ดอกงามเลยพี่น้อง ดอกง่ายเลยครับ โอ้ โหนะ สวยๆเลยครับ นี่ดอกนึงครับ ว้ายพ่อแมงบง แมงบงกือด้วย ว้าย เธอมาเรียกกินอะไร โอ้ โอ้ยบ่เอาดอกอีหลากินซะกินซะ เออ บ่าวดินบ่เอาดอกครับเอาไว้เพิ่นกินซะเนี่ย เพิ่นเพิ่นอยู่สองคู่เพิ่น บ่เอาดอกกินซะเด้อ โอ้ยสองดอกครับพี่น้องครับ สองดอกครับ นี่โอ้นี่ดอกนึงพี่น้องโอ้สี่ดอกครับผม ว้าว ว่าบอยไปทางไหนเนาะไปอีกฝั่งนึง นี่ครับ สองครับอันนี้ก็ สองครับ เป็นสี่ดอกครับ อืม นี่ดอกนึงครับ โอ้ยดอกนี่ เอาดินเคลียร์แห้งโพดครับ รีอยู่ใต้ใบไม้อุ้ย พี่น้องครับคุณนะ ดอกบอกไงเลยแข็งๆเลยครับ ครับผมอู้นี่ดอกนึงครับ จึ๊บ สวยๆเลยครับ ดอกหนึ่งครับอุ้ยสองดอกครับนี่บ่าวดินบ่ทันได้เห็นดอกข้างบนครับตั้งกล้องมาถือมุมครับ นี่ครับพี่น้อง นั่น สองดอกครับ ครับผม มีดอกนึงครับ กำลังอ่อนๆตุ่มๆครับ อืมสองดอกครับพี่น้อง
ครับ สองดอกครับ ตุ่มๆครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกนึงครับ ครับผม เอาดินที่ฝากเอาครับ นี่ แม่เพิ่นบินออกมาเต็มนึงเลยพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยเกือบตอดครับผม นี่พี่น้อง ดอกตุ้มๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อืม เปื่อยแล้วครับ เป็นเสื้อ มีไดบ่ครับโอ้ย ยังตุ้มๆอยู่เลยครับ ครับ ได้บ่ครับแม่ มาหลายคนบ่ครับ <laughs> บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกลิ้นครับ ฝนตกลิ้น เมื่อนี้บ่าวดินบ่ได้ไป หาหน่อไม้เด้อครับ มาหา เบิ่งเห็ดครับพี่น้อง เห็ดนางแหล่ครับไปแกงนะครับ เมื่อเช้านี้ก็พากัน เคี่ยนหน่อไม้ครับพี่น้อง เคี่ยนหน่อไม้แล้วก็มาเลาะเบิ่งเห็ดครับ ย่างเบิ่งน้ำกันครับว่าสิได้บ่ครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ บ่าวดิน สิย่างไปหาบ่าวบอยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ พี่น้องปองปายนะครับที่เขามาเยี่ยมชมนะครับ อ่า ดอกนึงครับพี่น้องดอกนึง เห็นแล้วเห็นแล้วดอกนึงครับ แข็งๆเลยครับ ครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเด้อครับหนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจอีกคือกันครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างล่างนะครับ ข้างล่างเป็นลำเซนะครับ แบบเล็กเลยครับพี่น้อง ครับลงไปหันกับเป็นแม่น้ำครับพี่น้องครับ อันนี้เขี้ยมันนกมันหมูครับ อุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง เอาดินสียางไปหารถแล้วครับ ครับเห็ดสวยๆเลยครับ
ครับผม บ่าวดินกลับมาหอดรถแล้วครับหลังจากไป เขาป่าเขาดงให้ยุงกินไปหาเห็ดกับบ่าวบอยครับ น้องโจ้บ่ได้มาครับโอ้แขนเป็นพื้นเบิดครับพี่น้อง สกัดใส่ถุงมืออยู่แล้วครับผุนที่รถผมครับผม อันนี้ ผลงานมือนี่ครับ อันนี้กระตาของบ่าวบอยครับเห็ดนางแร่ครับ นี่ครับเห็ดนางแร่ครับพี่น้อง เห็ดนางแหล่นางแร่นางลำ เห็ดขาวกำกินแสบพี่น้องอันนี้ตาของบ่าวบ่าวดินครับบ่เต็มซ้ำครับผม ได้สองกระตาครับพี่น้องมือนี่ นี่ครับ
ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ครับผมสองกระตา
ขนาดเป็นเป็นเป็นเอาเอาครับผมพี่น้อง
บ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณนะครับแห้งเอื้อแห้งใจจากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านละกา พี่น้องทางฝั่งลาวนะครับพี่น้องทางต่างแดนน้ำเด้อครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกๆหม่องทุกๆบอน เอฟ ซี ทุกๆช่องพี่น้องร่วมช่องน้ำกันนะครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี สงสัยอยากกิน เค เอฟ ซี พี่น้อง
อยากอยู่ครับ ไก่ตำห่านเป็นไก่ เค เอฟ ซี มันว่า ขอบคุณหลายๆด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับห้อยดินทินิสานและกับบ่าวบอยแดนทินิสานนี่ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับอีกช่องนึงน้องเมฆน้องไอ้นะครับเจ็ดนาทีอีสานพาเลาะนะครับฝากพี่น้องดูแลเบิ่งแง่งนี่เด้อครับ ลูกหลานสิไปหนามาหลังเสียบ่ได้นะครับถ้าขาดแห้งเอื้อแห้งใจจากอีพออีแม่นะครับบ่าวดินขอขอบบุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ พี่น้องปองปายนะครับ ที่เขามาเยี่ยมมาชมนะครับ วิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับ ของลูกหลานนะครับบ้านน้อยๆสองหลังสามหลังนี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เป็นให้เอื้อให้ใจให้ครับผมให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝนรินแนวนี่ก็จะยากยกสะดุ้งอะนะ ลอยน้ำก็มาท่วมบ่
ฮะ
ลอยน้ำก็มาท่วมบ่ โอ้ยแหนงหน่อไม้พี่น้อง
โมเมนต์เขาก็จะมาหาหน่อไม้ก็จะเอาของมาห่อ นี่ป้านี่แหนงหน่อไม้ก็หลาย
ปลา โอ้ยอุดมสมบูรณ์พี่น้องให้เบิ่งปลาหน่อไม้ครับ เบิ่งนะครับ อุดมสมบูรณ์หลายครับพี่น้อง เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาครับ แล้วมือได้ความบ่
เบิ่งครับผมพี่น้อง ปลาเห็ด <laughs> ปลาเห็ดปลาไม้ที่ไปนะครับผมพี่น้องครับ
หน่อไม้
หน่อไม้ปลาหน่อไม้ทั้งสองข้างทางเลยครับผมพี่น้อง นะครับโอ้ย
โอ
นอนเหี่ยว้ๆนอนแดงครึ่ง
ขึ้นเหี่ยวมีแต่หน่อใหญ่ๆ เบิ่งปลาหน่อไม้พี่น้องครับ
ครับผมพี่น้อง ปลาระเบิงนี่อ้าย
เบิ่งโอ
โอ้น่ะพี่น้อง้
สวยงามมากเลยครับ
โอ้ก็เห็น
เนี่ยครับปลาหน่อไม้เป็นแหนงขึ้นเต็มเลยพี่น้อง
ครับสองข้างทางเลยครับ
แถวนี้เขาเจ้าบ่หา
หาคือกันเห็นบ่เขาเจ้าหา